สวัสดีค่ะอาจารย์หญิงจุฑามาศ ณ สงขลายินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Wonder Wisdom อาจารย์จุฑามาศนะคะ คลิปนี้เป็นเรื่องราวดีๆที่เกี่ยวกับวิบากกรรมของคนเกิดวันจันทร์ค่ะใครเกิดวันจันทร์มาฟังกันเลยว่าคุณมีวิบากกรรมอย่างไรมีวิธีแก้เคล็ดเสริมดวงแบบไหนและก็คู่สมพงษ์ของคุณจะเป็นใครรวมถึงหินสีที่ถูกโฉลกของคุณจะเป็นอย่างไรไปฟังกันเลยค่ะ
วิบากกรรมของคนเกิดวันจันทร์ ดวงคนเกิดวันจันทร์เนี่ยนะคะ จริงๆแล้วเป็นคนที่มีเสน่ห์อย่างมากเลยทีเดียว ทั้งการพูดการจาเจรจาทั้งหลายเนาะรวมถึงลักษณะท่าทางอ่ะมีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามอย่างมากเลย ทั้งผู้หญิงและผู้ชายด้วยนะคะ เขาบอกว่าพระจันทร์เนี่ยมีชาติกำเนิดเป็นนางฟ้า เพราะฉะนั้นไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตาม จะเป็นคนหน้าตาดี มีเสน่ห์ มีจริตจะก้านนะคะ แล้วก็เป็นคนที่คนเห็นคนชอบเนาะ จะพูดจาเจรจาช่างคิดช่างทำช่างสังเกตไปหมดเลยทีเดียว แต่ก็มีข้อเสียคือช่างระแวงสงสัย เป็นคนขี้หวาดระแวงขี้กลัว แล้วออกจะเยอะสักนิดหนึ่งจุกจิกจู้จี้ขี้บ่นอะไรแบบนี้แหละนะคะ จริงๆแล้วต้องบอกเลยว่าคนเกิดวันจันทร์เนี่ยนะ หน้าตาดีอะไรก็จริง นิสัยใจคออ่อนไหวง่ายนะคะ อารมณ์แปรปรวนง่าย เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง ไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายค่ะ ที่เกิดวันจันทร์เนี่ยนะ คนจะไม่ค่อยเข้าใจว่าตกลงแล้วเป็นคนนิสัยยังไงอะ อยากได้อยากมีอยากเป็นอะไรจะเอายังไงกันแน่เหรออะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่าเปลี่ยนใจง่ายเปลี่ยนใจบ่อยไงนะคะ แล้วก็ดีก็ดีใจหายอะร้ายก็ร้ายสุดๆเหมือนกัน ดูจะเป็นคนอ่อนโยนแต่พอโมโหร้ายนี่ใช่เล่นเลยทีเดียวนะคะ ทีนี้ต้องบอกว่าถ้าผู้หญิงที่เกิดวันจันทร์นะคะ มักจะเป็นดวงที่จะมีคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ได้ดีนะคะ จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ชายอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือ เป็นหลังบ้านของผู้หลักผู้ใหญ่อะไรแบบนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าเป็นผู้ชายที่เกิดวันจันทร์นะคะ จะเป็นคนสองบุคลิก คือดูเหมือนจะอ่อนโยน รสนิยมดี แต่ก็จะติดเป็นคนที่ จุกจิกจู้จี้เกินผู้ชายไปสักหน่อยหนึ่งนะคะ และก็มีมากทีเดียวที่คนเกิดวันจันทร์นะคะ ถึงจะเป็นเพศชาย แต่ก็ไม่ได้เป็นลักษณะของผู้ชายเต็มร้อยอะไรแบบนี้เนาะนะคะ มีข้อดีอีกเยอะอะค่ะของคนวันจันทร์เนี่ยนะ แต่ต้องบอกว่าวิบากกรรมก็เยอะเช่นเดียวกันนะคะวิบากกรรมของคนเกิดวันจันทร์เนี่ยข้อแรกเลย หาคู่แท้ยากนะคะโดยสถิติเลยเขาบอกว่าใครก็ตามเกิดวันจันทร์เนี่ย มีโอกาสมีคู่มากกว่า1คน แล้วมีคู่เมื่อไหร่นะคะทุกข์ใจเมื่อนั้น คู่ครองคนรักนี่แหละจะนำความเดือดร้อนทุกข์ใจมาให้ คือเวลาดูดวงเราต้องบอกเลยว่าอย่ารักอะไรเพราะเวลารักมันจะไป รักมากยิ่งเจ็บมากนะคะแล้วได้คู่ที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยนะคะ คนเกิดวันจันทร์แล้วยังเกิดวันที่2วันที่11 20 29นะคะมีโอกาสที่จะมีรักซ้ำซ้อนซ่อนเร้นไม่เปิดเผยมีคู่มากกว่า1คนเผลอๆมีหลายคนซะด้วยนะคะ อันนี้เขาบอกว่าอาจจะเป็นกรรมในอดีตเลยทีเดียวที่ติดตัวมานะคะคือว่าเป็นกรรมที่เคยทำให้คนในครอบครัวหรือบุคคลที่รักเราอะนะคะหวังดีกับเราหรือเคยเลี้ยงดูเรามาเนี่ย ตกทุกข์ได้ยาก เราอาจจะทำให้เขาเนี่ยไปทนทุกข์ยากลำบากกับเราด้วยก็ได้ หรือทำให้เขาเสียใจอะไรแบบนี้แหละนะคะปัจจุบันชาตินี้ก็เลยต้องมาพบกับวิบากกรรมในเรื่องคู่นะคะ ข้อ2นะคะข้อ2ที่จะเห็นได้ชัดก็คือมีกรรมเรื่องลูก คนเกิดวันจันทร์เนี่ยค่ะจะมีกรรมเรื่องลูกก็คือบางคนมีความพร้อมดีมากทีเดียว แต่ทำยังไงก็ลูกไม่ยอมมาเกิดด้วยนะคะทำกิฟหมดเงินไปหลายล้านอะไรก็ไม่สมหวังนะคะมีโอกาสแท้งง่าย แล้วก็บางคนมีลูกออกมาน่ารักน่าชังทีเดียวแต่เลี้ยงดูกันได้ไม่นานเลี้ยงดูอุ้มชูอยู่ได้ไม่นานต้องมีอันจากกันไปนะคะไม่จากเป็นก็จากตายกับลูกเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นคือจากตายก็คือลูกอายุสั้นกว่าเราอะเนาะไปซะก่อนในวันก่อนวัยอันควร หรือไม่เราก็จะต้องพลัดพรากจากเขาไปไม่ได้เลี้ยงดูเขานะคะ แล้วถ้าจะได้เลี้ยงดูกลายเป็นว่าลูกเกเรนะคะคนเกิดวันจันทร์แต่ได้ลูกที่เกเรไม่เชื่อฟังลูกสร้างแต่ปัญหาเข้ากับลูกไม่ได้ แล้วก็จะมักน้อยใจว่าลูกไม่รักนะคะ ทีนี้บั้นปลายชีวิตก็คือต่อให้มีลูกหลายคนก็จะไม่มีลูกคนไหนได้เลี้ยงดูเราในบั้นปลายชีวิตนะคะ นั้นต้องเลี้ยงดูตัวเองลูกไม่ได้พึ่งอะไรแบบนี้แหละนะคะ อันนี้เป็นกรรมที่เห็นได้ชัด2อย่างนี้นะคะแล้วข้อ3คือเสียชื่อเสียงนะคะคำว่าเสียชื่อเสียงส่วนใหญ่แล้วของคนเกิดวันจันทร์คือเสียชื่อเสียงในเรื่อง รักๆใคร่ๆนะคะมีคนกล่าวหาว่ามีชู้ มีคนกล่าวหาว่าไปแย่ง ผัวแย่งเมียของคนอื่นมาอะไรแบบนี้เนาะคุณผู้หญิงเนี่ยต้องระวังเลยโดยเฉพาะ ผู้หญิงวันจันทร์ที่เกิดในเดือน กุมภากรกฎาสิงหาและก็พฤศจิกานะคะ ผู้หญิงที่เกิดในเดือนเหล่านี้เนี่ยมีโอกาสจะถูกกล่าวหาว่ามากชู้หลายผัวหรือมีชู้ หรือว่าไปแย่งเขาไปเป็นเมียน้อยคนอื่นอะไรแบบนี้แหละนะคะก็ได้ส่วนคุณผู้ชายอะค่ะ คุณผู้ชายส่วนใหญ่แล้วนะ เกิดวันที่2วันที่7วันที่8นะคะ2 7 8 11 16 17 20นะคะ แล้วก็25 26 29เหล่านี้แหละค่ะมีโอกาสที่จะ มีคู่มากกว่า1คน มีโอกาสที่จะมีบ้านเล็กบ้านน้อยหรือมีความรักที่ปิดบังซ่อนเร้นเปิดเผยบอกคนอื่นเขาไม่ได้อะไรแบบนี้แหละนะคะถ้าเป็นผู้ชายโอกาสที่จะเป็นกระเทยเป็นเกย์เป็นหลากหลายทางเพศอะไรแบบนี้ซึ่งไม่ใช่เรื่องผิดนะคะแต่ก็เหมือนกับว่าไม่กล้าบอกที่บ้านอะไรแบบนี้เนาะนะคะ ทีนี้ถามว่าแล้วจะแก้กรรมยังไงล่ะนะคะวิธีแก้เนี่ยนะคะข้อแรกเลยเนาะ ให้ถวายผ้าไตรจีวรกับพระบวชใหม่ เวลาเรารู้ว่า ใครจะบวชนะคะ ใครจะบวชเราเอ่ยปากขอเป็นเจ้าภาพผ้าไตรนะคะไตร ชุดใหญ่ชุดหนึ่งขอเป็นเจ้าภาพผ้าไตรหรือว่าถวายผ้าบังสุกุลนะคะ หรือผ้าห่มผ้าพระประธานนะคะที่วัดเนาะตั้งจิตอธิษฐานให้ดีค่ะแล้วก็ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษผู้ล่วงลับรวมไปถึงเจ้ากรรมนายเวรคนที่เราเคยทำไม่ดีทำให้เขาตกทุกข์ได้ยากทำให้เขาทุกข์ยากเสียใจอะไรแบบนี้ในอดีตชาติ ในสิ่งที่เราได้รู้หรือไม่รู้ก็ตามนะคะ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้แล้วก็กรวดน้ำด้วยนะคะขอพรให้ตัวเองอยู่ร่มเย็นเป็นสุขอะไรแบบนี้แหละนะคะข้อต่อมาก็คือให้ทำบุญกับแสงสว่าง นะคะเกี่ยวกับไฟ เนาะถวายหลอดไฟถวายเทียนพรรษาเติมน้ำมันตะเกียงเดินสายไฟให้วัดให้โรงเรียนนะคะหรือว่าหมู่บ้านอะไรก็ได้เนาะให้เกิดแสงสว่างขึ้นมานะคะจ่ายค่าไฟ ที่สำคัญไปกว่านั้นคือบ้านของคนเกิดวันจันทร์นี่ค่ะจำเป็นจะต้องมีไฟหน้าบ้านให้สว่างเข้าไว้นะคะต้องมีไฟหน้าบ้านให้สว่างเข้าไว้นะอย่าคิดประหยัดไฟปิดไฟมืดหมดเลยเพราะอยากจะประหยัดไม่ได้ค่ะเพราะว่าดวงคุณเนี่ยอยู่ในด้านมืดอยู่แล้วเพราะดาวจันทร์เป็นดาว ตอนกลางคืนเนาะเพราะฉะนั้นดวงอยู่ในด้านมืดอยู่แล้วนะคะ เขาบอกว่าเทวดาที่จะช่วยเราเนี่ยจะมองไม่เห็นเพราะไม่รู้เราอยู่บ้านหลังไหนมืดไปหมดเลยจำเป็นต้องเปิดไฟหน้าบ้านเอาไว้ให้สว่างด้วยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือถ้าอยากให้ชีวิตร่มเย็นเป็นสุขไม่ทุกข์ไม่ร้อนโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับ ถูกกล่าวหาถูกดิสเครดิตจะทำจริงไม่ทำจริงไม่รู้กลายเป็นว่าถูกกล่าวหาว่าเป็นเมียน้อยเขาบ้างไปเป็นชู้บ้างอะไรแบบนี้นะคะแล้วต้องแต่งงานหลายครั้งมีคู่หลายคนเนี่ยให้หมั่นเข้าวัดปฏิบัติธรรมนะคะ แล้วถวายน้ำแด่พระพุทธนะคะไปเปลี่ยนน้ำหน้าพระอะไรเหล่านี้เนาะมันถวายร่มแล้วก็ปลูกต้นไม้ใหญ่ให้เติบโตในที่สาธารณะเพื่อจะมันจะให้ร่มเงาแก่คนอื่นเนี่ยนะคะชีวิตเราก็จะดีขึ้นจะร่มเย็นเป็นสุขมากยิ่งขึ้นค่ะนะคะและอีกอย่างหนึ่งนะคะอยากแนะนำให้ทำบุญกับเด็กนะคะ ทำบุญกับเด็กเด็กกำพร้าเด็กเจ็บป่วยอะไรก็ได้แต่ไม่ต้องขอเด็กมาเลี้ยงนะคะคนเกิดวันจันทร์เนี่ยขอลูกคนอื่นมาเลี้ยงไม่ได้นะคะไม่ได้ไม่เหมาะสมเด็ดขาดเลยทีเดียวนะคะ คู่สมพงษ์สำหรับคนเกิดวันจันทร์ล่ะ คู่สมพงษ์ของคนเกิดวันจันทร์ก็คือคนเกิดวันพุธนะคะจริงๆตามตำราเขาบอกว่า พระจันทร์เนี่ยเป็น คู่กับพระอาทิตย์แต่เป็นชู้กับพระพุธนะคะทีนี้จริงๆแล้วคนเกิดวันจันทร์น่ะแต่งงานกับคนเกิดวันพุธได้แต่ถ้า อยากได้คนที่เสริมสถานะความสูงส่งต้องคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ แล้วก็ จริงๆถามว่า แต่งกับคนเกิดวันอื่นๆได้ไหมคนเกิดวันพฤหัสก็ได้นะคะเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยถูกใจกันนะเพราะว่าพฤหัสช่างสั่งช่างสอนอะไรแบบนี้แหละนะคะ ทีนี้ถามว่าใครบ้างไม่ส่งเสริมนะคะ คนที่จะไม่ส่งเสริมคนวันจันทร์เนี่ยนะคะไม่ว่าจะแต่งงานอยู่กินหรือว่าจะทำธุรกิจร่วมกันอะไรแบบนี้นะคือคนวันเสาร์กับวันพุธกลางคืน นะคะ ไม่เหมาะที่จะทำอะไรร่วมกันเดี๋ยวทำแล้วเจ๊งนะคะทำแล้วเจ๊งไม่เป็นท่าเลยทีเดียวอาจจะถูกหลอกถูกโกงได้ง่ายๆด้วยนะคะ มีเคล็ดอีกอย่างหนึ่งให้นับแบบนี้ค่ะ คนเกิดวันจันทร์ที่เกิดวันที่ 2 11 20 29 หรือคนเกิดวันจันทร์ที่เกิดในเดือนกุมภากรกฎาสิงหาพฤศจิกานะคะ มีโอกาสเสียชื่อเสียง มีโอกาสถูกกล่าวหาว่ามีชู้ จะทำจริงไม่ทำจริงไม่รู้แต่เสียชื่อเสียงไปแล้ว มีคนมาดิสเครดิตเราพูดถึงนินทาเราว่าเราแย่งผัวหรือแย่งเมียคนอื่นเขาอะไรแบบเนี้ยนะคะ แบบนี้แหละมีแต่เรื่องหึงหวงกัน แล้วก็ให้เสียชื่อเสียง ถูกทะเลาะตบตีมีปัญหาในเรื่องที่เกี่ยวกับชื่อเสียงได้มากกว่าคนเกิดวันจันทร์ในเดือนอื่นๆ ในวันที่อื่นๆนะคะ นอกจากวิธีแก้กรรมแล้วนะคะ แนะนำให้ใส่หินที่จะเสริม แก้เคล็ดเสริมดวงของคนวันจันทร์ให้วิบากกรรมทั้งหลายมันลดทอนลงเนี่ยนะคะ นอกจากทำบุญแล้วแนะนำให้ใส่หินชื่อว่าโรโดโคลไซต์หรือว่าโกเมนก็ได้นะคะ ร้อยรวมกับหินไหมดำหรือว่าแก้วขนเหล็กนี่แหละนะคะ เอามาร้อยรวมกันจะขจัดปัดเป่าปัญหาเรื่องความรักความสัมพันธ์ได้ เสริมความซื่อสัตย์ความจงรักภักดี แล้วก็ทำให้คนที่เป็นคู่กันนะคะจะปรองดองกันมีเมตตาต่อกันมีความเข้าอกเข้าใจถ้อยทีถ้อยอาศัยกันได้ในที่สุดค่ะนะคะ เอาละค่ะ คร่าวๆนะคะสำหรับวิบากกรรมของคนเกิดวันจันทร์นะคะ ถ้ามันตรงกับใครก็ลองคอมเมนต์มาด้วยเนาะอาจารย์จะได้รับทราบเอาไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อๆไปก็จะเป็นวิบากกรรมของคนเกิดวันอื่นๆนะคะ
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ